มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาถทาง FM 89.5 MHz
เบนซ์รามอินทราโชว์รูมใหม่ ศูนย์ซ่อมใหญ่และที่เบนซ์ทองหล่อ ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก ทุกคัน ทุกรุ่น ทุกราคามาทองหล่อ แถมฟรีทริปแฟรงก์เฟิร์ตมอเตอร์โชว์
บินกับการบินไทยพักโรงแรม 5 ดาว วันนี้ถึง 31 มีนาคมเท่านั้น ทั้งงานซ่อมและงานขาย พลอยจะไม่ยอมให้ใครขายตัดราคาถูกกว่าเป็นอันขาด
เราอยู่ทุกวันละครับ
พี่อยู่ทุกวันนะคะพี่อยู่ทุกวันนะคะ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เบนซ์รามอินทราโชว์รูมใหม่ ศูนย์ซ่อมใหญ่และที่เบนซ์ทองหล่อ ลูกค้าเรื่องใหญ่กำไรเรื่องเล็ก ทุกคัน ทุกรุ่น ทุกราคามาทองหล่อ แถมฟรีทริปแฟรงก์เฟิร์ตมอเตอร์โชว์
บินกับการบินไทยพักโรงแรม 5 ดาว วันนี้ถึง 31 มีนาคมเท่านั้น ทั้งงานซ่อมและงานขาย พลอยจะไม่ยอมให้ใครขายตัดราคาถูกกว่าเป็นอันขาด
เราอยู่ทุกวันละครับ
พี่อยู่ทุกวันนะคะพี่อยู่ทุกวันนะคะ
ส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทย สามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอน ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลา ผ่านคอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ 1545
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหม พร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทย ถึงเวลาใช้เสียงผลักดันให้ก้าวไกล เลือกคนดีเป็นตัวแทน พัฒนาประเทศไทย หนึ่งเสียงส่งพลังจงใช้มันด้วยหัว
เลือกตั้งกันเ
ด้อพี่น้อง เลือกตั้งกันเด้อพี่น้อง อย่ามัวมางเมินรอวาสนา อย่าลืม 24 มีนา เลือกคนดีเข้าสภาดูแลประชาเปลี่ยนแปลงเมืองไทยชาติจะก้าวไกลด้วยมือของเราประชาก้าวไกลด้วยมือ
เช้านี้ อรุณสวัสดิ์เช้านี้ท่านผู้ฟังที่เคารพ มาทักทายกันนะฮะเรื่องของเพลงนะฮะที่จัดทำโดยกกต.กรรมการการเลือกตั้งนะฮะ ทุกๆคนมีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งเท่าเทียมเหมือนกันทุกคนนะครับ วันนี้เป็นการเลือกตั้งล่วงหน้าที่กกต.นั้นจัดไว้นะครับเริ่มกันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา จบรายการนะครับระฆังดังเก้งนี่หมายความว่าเข้าคูหาสามารถที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งนอกเขตแล้วก็ในเขตได้วันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม นะครับผู้มีสิทธิ์ ที่ลงทะเบียนไว้ 2,600,000 คน ก็เลือกคนที่รักเลือกผู้สมัครจากพรรคที่ชอบ โดย ผู้มีสิทธิ์นั้นสามารถที่จะกากบาทลงคะแนนได้เพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะครับ และจากกติกาการเลือกตั้งคราวนี้นั้นทุกคะแนนเสียงต้องบอกว่ามีคุณค่า เพราะนอกจากจะเป็นการเลือกสสระบบเขตแล้ว ยังจะเอาไปรวมกับคะแนนของพรรคเพื่อนำไปคำนวณหาจำนวนสสระบบบัญชีรายชื่อ หรือที่เรารู้จักกันว่า Party List นั่นเองนะครับ แต่ละพรรคนั้นจะได้รับการจัดสรรปันส่วนจากจำนวนสสบัญชีรายชื่อ ตรงนี้มีตัวเลขอยู่ที่150ที่นั่ง แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับทุกคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นยังเสมือนว่าจะเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีทางอ้อมเพราะว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็ต่างเสนอชื่อบุคคลที่ จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรค อย่างที่เราทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นรักใครชอบใครก็เลือกใส่แต้มกันตามสะดวก แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ทำไม่ได้เลยอันนี้คงจะต้องเตือนเรื่องของ เด็กรุ่นใหม่ๆนะฮะที่อาจจะลืมอย่าลืมนะฮะ New First Voter ครั้งนี้มีประมาณ 7,300,000 คน ห้ามเซลฟี่นะครับในคูหาเลือกตั้งนะฮะระวังนะฮะเรื่องของการถ่ายรูปบัตรเลือกตั้ง บางคนฮะนึกคึกคะนองว่าแหมเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเอาซะหน่อยหนึ่งจะได้ ส่งภาพนะฮะไปให้เพื่อนๆดูนะฮะหรือจะมาโพสต์ในโซเชียลมีเดีย โดนนะฮะทั้งจำแล้วก็ปรับอันนี้ชัดเจนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะทำได้ ห้ามเด็ดขาดนะครับ โทษเขามี กันไว้ก็คือความผิด อาญานะครับระวังโทษจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้นครับเพื่อความไม่ประมาท ทางที่ดีนะฮะมือถือไม่ควรจะพกไปในขณะที่คุณเองจะเข้าคูหาเลือกตั้งอันนี้ด้วยความห่วงใยนะครับ เราก็คงจะมา ตามติดกันนะฮะในอาทิตย์ต่อไป สัปดาห์นี้นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าความเข้มข้นทางการเมืองนั้นเกิดขึ้น วันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับนะฮะพาดหัวเรื่องของ การทำประชานิยม นะฮะทำกันเยอะแยะมากมายนะฮะเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนี่เป็นประเด็น ที่หลายคนนั้นพูดถึงกันเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงที่2เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเราจะมาเชื่อมสายคุยกับคุณสวัสดิ์ ว่าประเด็นเรื่องของ New First Voter นั้น 7,300,000 คน อันนี้แหละครับจะเป็นพลังในการที่จะเปลี่ยนประเทศ ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะแล้วก็เรื่องของนโยบายจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะฮะเราคงไม่ได้เอ่ยชื่อ พูดถึงเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะฮะผลปรากฏว่า ไปตอบโจทย์นะฮะเรื่องของ โพลนะฮะที่ถามนักศึกษาใน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยนะฮะถามว่านโยบายที่ท่านชอบมากที่สุดคือข้อใด เขาบอกนะครับว่าร้อยละ 26.4 เลือก ตอบว่า ชอบนโยบายการตรวจสอบการทุจริตของนักการเมืองและก็ข้าราชการ ในขณะเดียวกันร้อยละ 11.4 บอกว่าชอบนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร นี่คือประเด็นที่จะคุยกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่ยังคงเป็น ข่าวที่หลายคนให้ความสนใจ เราเองเห็นข่าวการประมูลรถไฟเชื่อม3สนามบิน ก่อนหน้านี้ CP ได้ไปนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม BTS ของคุณคีรีกาญจนภาคเสนอราคาสูงกว่า CP ประมาณ 50,000 กว่าล้าน มีการเลื่อนนัดเจรจาเรื่องอย่างนี้นะฮะมาแล้ว2ครั้ง นอกเหนือจากเงื่อนไข 12 ข้อ TOR ที่อยู่ในข้อตกลงของกรอบการประมูลรถไฟเชื่อม3สนามบิน CP เสนอเข้ามาปรากฏว่าทาง รถไฟนะฮะ ตอบปฏิเสธ ว่าถ้ามี1ข้อ ขึ้นไปนอกเหนือกรอบ การ ประมูลของ TOR เราจะไม่รับข้อเสนอแต่อย่างใด วันที่ 19 มีนาคมคือวันอังคารที่จะถึงนี้จะเป็นการชี้ชะตานะครับว่า CP จะ สามารถที่จะทำข้อตกลงหรือหาข้อสรุปกับ รถไฟได้หรือไม่ แล้วถ้าไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้น นะฮะรถไฟพูดชัดเจนนะครับว่า ไม่มีการเลื่อนการเจรจากับกลุ่ม CP ออกไปนอกเหนือจากวันที่ 19 มีนาคมนี้อีกแล้วนะฮะ แล้วอย่างนี้ใครจะเข้ามานะฮะ รับช่วงต่อในการประมูลรถไฟเชื่อม3สนามบิน ที่เป็นโครงการความหวังความฝันนะฮะของคนไทย ที่เฝ้ารอ อันนี้เป็น1ใน2กุญแจดอกสำคัญ ที่จะช่วยพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยให้เข้ามา ยืนอยู่ในแถวหน้า ในภูมิภาคเอเชียได้ นะฮะเป็นอย่างดีทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเข้ามาคุยกัน ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อม
ช่วงเปิดโลกสนับสนุนโดยอร่อยน้ำแร่ 100% เบนซ์ทองหล่อ 027148888 ผลิตภัณฑ์ผักแปรรูปตาพ่อครัว by NK Food Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ส่ง EMS กับไปรษณีย์ไทยสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ทุกขั้นตอนส่งของมั่นใจตรวจสอบได้ทุกเวลาผ่านคอลเซ็นเตอร์ไปรษณีย์ 1545
เตรียมตัวกันให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง พร้อมกันแล้วใช่ไหมพร้อมกันแล้วหรือยัง เปลี่ยนแปลงประเทศไทยด้วยมือของเรา
ถึงเวลาใช้สิทธิที่เราเป็นคนไทย
เข้ามาในช่วงที่2ของรายการนะครับตอนนี้คุณสวัสดิ์อยู่กับเรานะครับไปทักทายท่านคุณสวัสดิ์ครับเช้านี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการออกไปเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งนอกเขตแล้วก็ในเขตมีจำนวนผู้ลงทะเบียนไว้ 2,600,000 คนนะครับเริ่มลงทะเบียนนะฮะลงคะแนนในคูหาเลือกตั้ง
ก็เยอะ
8 นาฬิกาหมายความว่าจบรายการเราคุณสวัสดิ์ครับ ผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้าลงทะเบียน 2 ล้านกว่าคนเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองได้จนกระทั่งถึง 17 นาฬิกานะครับวันนี้ คุณสวัสดิ์คิดเห็นยังไงครับเรื่องของการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ครับคุณสวัสดิ์
มันก็ดีครับเพราะบางคนเนี่ยนะอาจจะไม่ว่างในช่วงวันที่ 24ถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
เพียงแต่ว่า เราต้องมั่นใจในระบบว่ามันดีนะครับ
ครับ
แต่เห็นว่าโอเคถึงแม้ว่าจะลงคะแนนเสียงวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดหีบนี่
ใช่ยังไม่ได้เปิดครับ
ไม่ได้เปิด
จะไปเปิดเอาหลัง24
แต่ก็ดี อาจจะเปิดพร้อมกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของเรื่องของการที่คนนั้นให้ความสนใจมาใช้สิทธิ์
ก็ตั้ง
ลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตเป็นประวัติการณ์นะฮะคุณสวัสดิ์ในรอบนี้นะครับการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
ครับ
มันแต่ว่าทางการก็ป้องกันไว้ดีเหมือนกัน
ครับ
นะฮะให้เลิกขายเหล้าตั้งแต่เมื่อวานเย็น
ครับหลัง 6 โมงเย็นนะฮะห้ามขาย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาถึงวันนี้6 โมงเย็น
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะคุณสวัสดิ์ที่เราเองก็อยากจะเตือนนะฮะในกลุ่มของ สิ่งใดที่ทำไม่ได้นะครับ ในการเข้าคูหาเลือกตั้งหนึ่งในนั้นที่คนเขากังวลกันนะครับคุณสวัสดิ์ ก็คือเรื่องของการเซลฟี่โดยการใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ หนึ่งในนั้นคือจำนวน first voter นะฮะครั้งแรกที่จะมีสิทธิ์มีเสียงลงคะแนนเลือกตั้งคราวนี้ประมาณ7ล้านกว่าคน มีความเข้าใจนะครับว่าจะมีการลงทะเบียนนอกเขตเลือกตั้งวันนี้ในกลุ่ม first voter เยอะทีเดียว ถ้ามีโอกาส นะฮะหรือใครก็ตามที่กระทำในการเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเซลฟี่ของตัวเองในคูหาเลือกตั้งหรือ ถ่ายรูปบัตรลงคะแนนเลือกตั้งว่าตัวเองนั้นกาหมายเลขใดอันนี้ผิดโดนทั้งอาญาแล้วทั้งจำทั้งปรับนะคุณสวัสดิ์เรื่องนี้ครับ
อันนี้มันที่ปลายเหตุที่ต้นเหตุเนี่ยนะฮะไม่ควรจะเอาเข้าไปเลยห้าม
ครับ ฮะ ห้ามเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะห้ามไม่ได้
ควรจะห้ามตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะ
ครับ
เวลาช่วงเลือกตั้ง7 วันนี้ไปเนี่ยนะฮะ
อืม
ไอ้พวก Facebook เลยพวกอะไรหาเสียงออนไลน์อะไรๆให้หยุดเลย7 วันนี้
นะฮะในช่วงระหว่างที่จะมีผลนะฮะเรื่องนี้ต้องหยุด
นะฮะเพราะว่าไอ้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะมันมีทั้งของดีของไม่ดี
อ่า ครับ
แล้วก็มันทำให้เกิดการยุแย่กันสังคมเราจะพังเพราะเรื่องแบบนี้
ครับ
เรื่องไม่จริงเนี่ยนะกว่าจะรู้เรื่องกันได้เนี่ยนะว่าเรื่องไม่จริงเนี่ยนะไอ้คนที่ถูกใส่ความเสียหายไปแล้ว
ใช่ใช่
นะ
ครับ
มันควรจะให้เลิกเลยนะฮะให้หยุดไปจากวันนี้เลย
อืม
นะก่อน7 วันนี้ให้หยุดหมด
ครับแล้วขณะนี้เองนะฮะผมเข้าใจว่าหลายคนท่านผู้ฟังหลายท่านนะฮะในขณะนี้กำลังจะฟังรายการเราอยู่แล้วก็กำลังที่จะเดินทางนะฮะไปตามคูหาเลือกตั้งตามที่หน่วยงานของทางกกต.นั้นกำหนดไว้คุณสวัสดิ์มีอะไรอยากจะสื่อสารกับเด็กรุ่นใหม่ๆไหมครับที่ตอนนี้กำลังจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกของเขาเองคุณสวัสดิ์เชิญเลยครับ
ครับสำหรับนี่ข้อคิดผมให้กับเด็กรุ่นใหม่นะครับ
อืม
นะฮะอย่ามองแต่ผลประโยชน์เนี่ยนะฮะ ช่วงระยะสั้นๆของตัวเราเอง
ครับ
นะฮะอย่างที่บางพรรคออกมาหาเสียงนะฮะว่า
อืม
ถ้าเลือกพรรคนี้จะไม่มีการจะไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ถึงผมถือว่าเป็นอะไรที่เสียหายมากกับประเทศชาตินะฮะแล้วก็
อืม
เป็นทำให้คนชาติอื่นเนี่ยนะฮะเขาจะดูหมิ่นคนชาตินี้ไม่มีจิตวิญญาณของคนชาตินั้น
ครับอืม
นะฮะ คือเป็นทหารตอนนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนเนี่ยนะหาเสียงออกมาวิจารณ์ให้ข้อคิดว่าตอนนี้ไม่เห็นมีจะรบกันตรงไหนเลยทำไมต้องมีทหาร
อา ครับ
แต่ทหารเนี่ยนะเวลาท่านไปเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ได้ว่าโอเคถูกเกณฑ์ทหารไป ฟรีๆนะครับท่านก็ได้เงินเดือน
ฮะ
นะได้ประสบการณ์ชีวิตนะฮะ
อืม อื
ผมไม่เข้าใจว่าถ้าคนหนุ่มเนี่ยนะคิดเฉพาะว่าไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารแล้วก็ลงให้กับคนที่เจ้าของ นโยบายเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้
ครับอืม
นะครับอันนี้รับไม่ได้เลยเนี่ยนะความ ที่ไม่รู้หน้าที่ของพลเมืองตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะและสังคมในอนาคตจะอยู่ยังไง
ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงนะครับในสังคมตอนนี้
รับไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
เขามีให้ทางเลือกตั้งเยอะแยะเนี่ยนะฮะ
อืม
สมัครก็ได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปคัดเลือกก็ได้
อืมอืม
นะครับสุขภาพไม่ดีเนี่ยนะเขาก็ตัดออก
ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่างที่ผมพูดนะสมัยผมที่ผมอยากจะเป็นเนี่ยนะครับ ผม78บวก3ได้81ดี1ประเภท2เป็นกองเกิน
ไม่ได้เป็นอยากจะเป็นแต่ไม่ได้เป็นนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
อันนี้ยืนยันได้เลยนะฮะผมมีเอกสารกองเกินนะฮะ
อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะประเทศไทยวันที่อยู่ไม่ได้วันนี้เนี่ยนะไอ้จิตวิญญาณอันนี้ยังอยู่
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
และทุกคนมีศักดิ์ศรี และชาวบ้านเขาก็มองทหารเหล่านั้นเนี่ยนะฮะเขาก็มีความชื่นชม
อืม
อย่างที่ผมพูดเนี่ยนะฮะ พอซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ เขาปล่อยผีออกจากวัดเนี่ยนะครับ
อืม
ใส่พันแข้งชาวบ้านเขามองโดยความชื่นชม
ครับ
นะฮะ
อืม
ทหารเรือเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ไปฝึก นะฮะออกทะเลเขาถือถุงทะเลกลับมาชาวบ้านก็รู้ว่านี่คนนี้ไปฝึกมาออกทะเลเขาก็ให้ความชื่นชม
ครับ อืม คุณสวัสดิ์ครับมีแฟนรายการนะฮะคุณรัชนีวันนะฮะณลำปางท่านส่งเป็นแมสเสจมาบอกว่า
นะครับ
คนรุ่นใหม่นั้นละทิ้งหน้าที่พลเมืองนะครับเรื่องนี้
โอ้มากเลยครับ
นะฮะ
และคนรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ เรื่องของสิทธิ ของหน้าที่ประเกณฑ์ทหารนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ผมพูดบ่อยก็คือว่า สิทธิทุกคนรู้หมดว่าสิทธิของคนไทยสิทธิมนุษยชน นะครับ
อืม
และคนที่เอาสิ่งเหล่านี้เป็นนักการเมืองเอาสิ่งเหล่านี้มาหาเสียง นะครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วไม่เคยพูดเลยว่าหน้าที่พลเมืองของพวกคุณจะต้องทำยังไง
อืมอืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะยิ่งดูวันนี้เนี่ยประเทศไทยยิ่งจะมีปัญหาในอนาคต
อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าหากว่าไม่ฝึกให้รู้เรื่องว่าหน้าที่พลเมืองของตัวเองจะต้องทำอะไรให้กับประเทศ
อืมครับ
นะครับไม่จะรู้จักสิทธิ
อืม ครับ
อันนี้เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ
อืม มีเรื่องของโพลนะฮะขออนุญาตไปแตะเรื่องโพลนิดนึงทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะฮะมหาวิทยาลัยเขามีการทำโพลของนิสิตนะครับระดับป.ตรีจากทั้ง19คณะนะฮะแล้วก็1สำนักวิชาเพื่อที่จะสะท้อนเสียงของนิสิตที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง first time voter ครั้งแรกเนี่ยนะฮะคุณสวัสดิ์อันหนึ่งที่น่าสนใจครับ มีคำถามว่าปัจจัยใดสำคัญน้อยที่สุดในการตัดสินใจเลือกของท่าน ผลสำรวจเผยว่านะครับร้อยละ 46.4 เลือกตามครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างอันนี้หมายความว่าเขามีในใจแล้วนะครับว่าเขาจะเลือกใครเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งแรกของเขาครอบครัวเพื่อนหรือคนรอบข้างไม่สามารถที่จะมาชักจูงได้นะฮะเรื่องนี้ ครับ
ที่จริงมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ในเมื่อว่าตัวเองไปถึงอายุ18แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ควรจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองบ้างความคิด
ครับ
นะครับคุณต้องศึกษาตั้งแต่ต้นเลย
อืม ฮะ
นะในเมื่อว่าคุณต้องการสิทธิอายุ18เพราะฉะนั้นตอนอายุ15คุณก็ต้องศึกษาแล้วไม่ใช่ว่ามัวแต่ ไปทำอย่างอื่น
ครับอืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเด็กในวันที่ผมยังเป็นเด็กนี่นะครับเรารู้หน้าที่ของเราดีมาก
อา
นะครับพ่อแม่เรากลับไม่รู้ซะอีกนะฮะเพราะว่าส่วนมากเป็นคนจีน
อืม
นะฮะถึงเวลาแค่นี้อายุ16หรือ18เนี่ยนะฮะผมต้องไปขึ้นหมายเกณฑ์
รู้หน้าที่โดยอัตโนมัติอืม
รับหมายเกณฑ์ ครับเวลานี้ผมพูดได้เลยเนี่ยนะพ่อแม่
อืม ครับ
นะฮะเยอะมากเลยในประเทศไทย
ฮะ
ไม่รู้จักหน้าที่พลเมืองส่งลูกไปเรียนเมืองนอกจนกระทั่งจบปริญญาตรีกลับมาตายหาไว้ถ้าลูกกูต้องเกณฑ์ทหารแล้วทำไง แล้วก็ไม่ได้เกณฑ์ทหารธรรมดานะครับ
อา ครับ
นะฮะกลับมาอายุ25 26มึงหนีทหารมา5 ปี
คือทำพยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่กับเรื่องของกฎหมายที่เปิดไว้นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับอืม
นะฮะ
อืม
กลับมาเนี่ยนะฮะขอหมายเกณฑ์ก็ไม่มี
อืม
นะฮะ
คุณสวัสดิ์ทำไมภาพของเด็กไทยนะครับในวันนี้เรื่องของการเกณฑ์ทหารเขาถึงมองว่าเป็นภาพที่จะต้องหนีจะต้องเป็นภาพที่การฝึกหนักนะฮะเหนื่อยนะฮะแล้วก็ลำบากลำบนทำไมคิดในมุมนั้นนะครับ
คืออย่างนี้ครับ
อา
ทุกชาติเนี่ยนะครับเขาก็ฝึกหนัก
อืม ครับ
นะครับเวลานี้เนี่ยนะฮะอิสราเอลเนี่ยนะฮะต้องเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ
อืม ใช่ครับทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นหน้าที่เลยครับในรัฐธรรมนูญ
เป็นหน้าที่ครับ
อืม
ครับแล้วก็ทุก ประเทศที่เจริญแล้วเวลาฝึกนี่หนักมาก
อ๋อครับ ครับอืม
นะครับหนักมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ไอ้หน้าที่พลเมืองของการเป็นทหารเนี่ยนะเพียงแต่ว่าผมให้ข้อคิดเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะว่า ไอ้การเกณฑ์ทหารเวลานี้2 ปีแล้วอาจจะลดเวลา ให้มันน้อยลง
ฮะ
นะฮะอย่างผมยกตัวอย่างคุยกับเพื่อนนะครับอาจจะเกณฑ์ทหารฝึกหนัก6
อืม
เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็พักไปแล้วก็ทุกๆ3
อืม
เดือนจะต้องมาเข้าฝึกอีก
อ๋อครับ อืมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบในการฝึกนะครับอืม
ไม่ต้องมาอยู่ถึง2 ปีเต็ม
ครับอืม
ๆถูกไหมครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่นะมันมีวิธีสมัยก่อนก็เป็นนะครับขนาด2 ปีจบไปแล้วเนี่ยนะหมดไปแล้วเขาถึงเวลาเนี่ยนะเขาเรียกระดมมาบางครั้งก็มีอาวุธใหม่มีเทคโนโลยีใหม่เขาก็เรียกเขา มาฝึกกันอีก
ครับอืม
ถูกไหมครับ
อืม
ทุกคนก็มีความสุขเมื่อก่อนเนี่ยนะคนที่ไปเกณฑ์ทหารเขามีความสุขนะ
ยังไงครับ
เขามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกรับใช้ชาติเวลาเขาแต่งเครื่องแบบพันแข้งออกมาเขามีความสง่ามาเขาบอก
โอ้โฮ ภูมิใจนะครับและพวกนี้เวลาใส่เครื่องแบบแล้วไม่ถอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับครับ
นะผมเห็นเนี่ยนะฮะนักเรียนแล้วจบลที่ศูนย์ลุมพินี
อืม ครับ
นะครับวันศุกร์เย็นเนี่ยนะฮะเขาออกมาทุกคนแต่งตัวเต็มยศยืนอยู่หน้าโรงเรียนรอรถเมล์
ครับ
ยืนตรงเป๊ะเลยนะฮะ
ครับ
ผมยังจำภาพได้เลยเนี่ยนะ
อืม
สาวๆมองด้วยความชมเชย
ครับ
แต่ว่าเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรเขายืนตรงเป๊ะเลยนะรอรถเมล์
อา อาเท่ด้วยครับอืม
เท่ครับแต่งตัวเต็มยศออกมา
ใช่ คุณสวัสดิ์ครับมี message มาจากคุณหมอวิวัฒน์นะฮะแฟนรายการท่านเขียนมาบอกว่าสมัยผมเรียนหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมออกข้อสอบด้วยทุกคนจดจำไปดำเนินชีวิตได้ดีมีวินัยแล้วทำให้รักชาติมากๆนะครับเรื่องนี้
ใช่ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
วันนี้เนี่ยนะฮะเพิ่งจะมา จากกระทรวงศึกษาเนี่ยนะฮะ
ครับ
บางคนเพิ่งจะมาพูดถึงว่ามีหลายวิชาเนี่ยนะฮะเราเห็นว่าไม่สำคัญตัดทิ้งมันไปหน้าที่พลเมือง
อืม ครับ
และศีลธรรม
อืม ไม่มีฮะไม่มีมานานแล้วครับ
นะครับ
อืม อืม
มีครับมันจับเข้าไปเป็นอยู่2
อืม
บรรทัดในเล่มของสังคมศึกษา
ไปรวมกันไว้ไม่ได้แยกออกมาเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
วันนี้นี่อันตรายมากสำหรับสังคมไทย
อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าคนไม่รู้จักหน้าที่ศีลธรรม
ครับ
มันก็จบ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมไม่ได้ผมเก่งนะเป็นแต่ว่าผมเป็นคนช่างคิด ผมจำได้ว่าตอนที่ผมสอบอยู่เนี่ยนะมัธยม
ครับ
ครูเขาถามเนี่ยนะศีลธรรมคืออะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็ตอบสองประโยคเนี่ยนะ
ว่ายังไงครับ
ศีลธรรมคือประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติละเว้นสิ่งที่ควรละเว้นแล้วผมก็ส่งกระดาษเปล่า
นั่นคือคำตอบ
ส่งกระดาษแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะเชื่อไหมครับว่าผมคิดไม่ถึงว่าครูจะเอา
อ๋อ
issue นี้เนี่ยนะเป็น issue ใหญ่ ทั้งครูใหญ่ครูประจำชั้นกับครูเนี่ยนะ ทั้งหมดในโรงเรียนประชุมกันบอกจะให้เด็กคนนี้มันผ่านหรือมันตก
อ๋อ อ๋อโอ้โฮขนาดนี้ขนาดเป็น
นะครับ
issue ขึ้นมาเลยนะครับคำตอบนี้
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ครูใหญ่ท่านก็ดี
อืม
นะฮะบอกว่าที่จริงแล้วนิยามของมันก็มีแค่นี้ศีลธรรม
มันก็เป็นเรื่องจริงที่คำตอบเขียนมา
ท่านก็ ครูก็เรียกผม ไปถาม
ครับ
นะ
อืม
คุณคิดยังไงอย่างเงี้ยบอกที่จริงแล้วคำนิยามมันมีแค่นี้เองนะฮะศีลธรรมคือประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติละเว้นสิ่งที่ควรละเว้นนอกนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นเนี่ยนะรายละเอียดครับ
เออ อ๋ออันนี้ตอบแบบเนื้อๆเลยไม่มีน้ำเลยนะครับอืม
ใช่ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าหากว่าว่ากันไปลึกๆเนี่ยนะฮะถ้าฆราวาสก็ศีลห้าใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นพระนี่โอ้เยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่สรุปแล้วก็คือแค่นี้แหละครับ
อาอืม
ผมเคยไปพูดที่ บ้านผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ที่รับถือเป็นหัวหน้าของ ศาสนาคริสต์เนี่ยนะ
ครับ
ครับตอนที่1997บางคนก็ นั่งสมาธิเนี่ยนะนับถือพุทธมาด้วยความเคร่งนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วพอ1997เนี่ยเขาก็มีปัญหาเขาก็มาคิดว่าหากกูนั่งเนี่ยสมาธิทุกวันเนี่ยนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าไม่เคยช่วยเลยเขาก็เปลี่ยนเนี่ยนะไปเป็นศาสนาคริสต์
เปลี่ยนศาสนาเลย
ใช่ครับ
เออ
นะฮะ
ครับ
ว่าเป็นศาสนาคนใหม่ๆที่ไปเปลี่ยนเนี่ยนะ
อืม
ผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่า คนผู้ดูเลี้ยงดูลูกแกะ
ครับ
นะก็คนที่ใหม่นะฮะเหมือนกับในไบเบิลของ
อืม ครับ
พระเยซูนะฮะ
พระเยซูครับ
คือคนที่ไปเข้า ศาสนาเขาเรียกว่าลูกแกะ
ใช่ใช่
นะฮะเขาก็มีไปเลี้ยงที่บ้านเขาก็เชิญผมด้วย
ครับ
นะเขาก็อยากจะชวนผมก็ไปเป็นศาสนาคริสต์
ครับอืม
จะหาว่าผมเจ๊งเลยใช่ไหม
ครับ
ผมก็ตอบไปตอบสั้นๆเลย ผมดูแล้วทุกคนที่นั่งอยู่วันนี้เนี่ยนะครับ
ครับว่ายังไงครับ อืม
นะฮะ คุณหมดศรัทธา นะฮะ
ครับ
หมดศรัทธาและหมดความมั่นใจของตัวเองไม่มีพระเจ้าองค์ไหนช่วยคุณได้
อ๋อ ครับ อันนี้ก็ชัดเจนนะคุณสวัสดิ์ครับมีขนาดเดียวกันนี่นะครับเมื่อเช้านี้เองครับมี
ถูกไหมครับ
แฟนรายการท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์ Facebook ขึ้นมานะครับเขาบอกว่าบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาเองก็คือคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองเขามีโอกาสเจอคุณสวัสดิ์นะครับแล้วก็เคยถามคุณสวัสดิ์ว่า ตอนนั้นเป็นหนี้เท่าไหร่ คุณสวัสดิ์ตอบว่าคืนเดียวหนี้200,000 ล้านแล้วก็ถามต่อนะครับว่าแล้วคุณสวัสดิ์ทำยังไงต่อครับ คุณสวัสดิ์ตอบว่าก็ให้ลูกน้องเอาปืนไปเก็บให้หมดแล้วก็เปิดฟังเพลงเอลวิสค่อยสู้ต่อไปขึ้นแฮชแท็กเลยนะครับว่ายอดนักสู้ครับ King of Steel ครับคุณสวัสดิ์เรื่องนี้
คืออย่างนี้ครับ
ฮะ
พอผ่านไม่ได้ทันทีนะครับพอผ่านไปช่วงระยะหนึ่งหลายเดือน
ครับ
นะฮะเพื่อนผมบางคนเนี่ยนะฮะมันก็โอเคมันก็หมดกำลังใจนะฮะมาออฟฟิศผมแต่เช้าพอเคาะประตูปั๊บเนี่ยนะฮะ
อ๋อครับ
มันเปิดประตูเข้ามาเลย
ครับ
นะครับ สิ่งที่มันขอผมเนี่ยนะฮะทุกวันนี้ยังอยู่เลยถาวรเนี่ย
คุณสวัสดิ์ครับเดี๋ยวเราเก็บเรื่องนี้ไว้นิดนึงฮะเล่าต่อสัปดาห์หน้าเวลาหมดนะครับ
เฮ้ย โอเคครับ
เดี๋ยวจะไปเคารพธงชาตินะครับแล้วก็เริ่มต้นของการลงคะแนนเสียงวันนี้เป็นเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตและในเขต
โอเคครับ
กับ 2,600,000 คนวันนี้ขอบพระคุณคุณสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลือกตั้งกันเด้อพี่น้องอย่ามัวมา
มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบ และกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ดำเนินรายการโดย โยธินตรังคินีนาฏทาง FM 89.5 MHz.